สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายแบบ random ให้คุณนะคะสำหรับหัวข้อเขาคิดยังไงกับคุณนะคะในตอนนี้เลยนะคะ ซึ่ง random มันหมายถึงเป็นการสุ่มไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะพลังงานสลับข้างกันได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดเลยนะคะ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าคลิปนี้ใช่ของคุณ เดี๋ยวเราไปฟังพลังงานหลักกันสักหน่อยเนาะว่าเมื่อกดเข้ามาดูแล้วใช่คลิปของคุณไหมนะคะ พลังงานหลักที่ขึ้นมานะคะออมมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย คุณจะรู้สึกได้เลยว่าเหมือนรอคอยกันมานานแล้ว เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเป็น คู่รักศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ นะคะ ไปขอพรมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งให้มานะคะ หรือ มันเหมือนกับว่า มันเป็นช่วงเวลาแห่งศักดิ์สิทธิ์มันเป็นช่วงเวลาที่ศักดิ์สิทธิ์ในการที่คุณกับเขาได้เจอกันน่ะ นะคะ มันเหมือนมันเฮ้ยเนี่ยแหละคือคนที่รอเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่รอกันมานาน หรือว่าอยากเจอคนอย่างนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย นะคะมันเป็นคำว่าคุ้มค่ากับการรอเนาะที่เราได้มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบดูแล้วมันมีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์อะไรบางอย่าง อย่างคู่รักศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรคำประเภทเนี้ยนะคะ แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเกี่ยวข้องกันนะคะ ในลักษณะของความจริงจังอะไรบางอย่างด้วยนะคะ เช่นการจดทะเบียนสมรสนะคะ หรือว่าการมีสัญญา เป็น paper เป็นเอกสาร เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ หรือว่า เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับสถานที่ราชการความมั่นคงมั่งคั่งอะไรบางอย่าง เช่นอะไร เช่นพวกคุณเป็นคนในที่ทำงาน ที่เรียน นะคะ หรือความสัมพันธ์ต้องเกี่ยวข้องกับศาลตุลาการหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นนะ เป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่ามันให้ความยุติธรรมกับคุณต้องวัดสอบดูว่ามันเป็นอันไหนนะคะ รู้สึกว่าเอ้ยความสัมพันธ์นี้ให้ความยุติธรรมกับฉันก็จะเป็นเวนั้นไป นะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็จะเป็นอีกแบบนึงที่ออมอ่านให้ไปแล้วนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้นะคะออมมีความรู้สึกว่า ในบางเคสนะคะ จะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เคยจบเละเทะไม่สวยเลยนะคะ คือจบกันไม่สวยเลยจบเละเทะมากนะคะ แล้วก็สาเหตุที่จบอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมีการคบซ้อนนะคะ มีการคบซ้อน มีลูกติดก็ได้นะ มีลูกติด มีทะเบียนสมรสคาอยู่ก็ได้นะคะ เป็นแฟนตัวจริงจริงจังกันแล้ว แต่ว่า มันหักหลังกัน มันคบซ้อน มันความสัมพันธ์เละเทะก็ได้ นะคะ อีกนัยยะหนึ่งเคยจบกันไปแล้ว เละเทะเลย แต่พยายามกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ นะคะ พยายามกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ หรือไฟบังคับก็คือ มันยังต้องไปกันต่อเพราะลูก มันยังต้องไปกันต่อเพราะเรียนหรือทำงานด้วยกัน หรือ มีคำสัญญาหรือว่ามีเอกสารอะไรที่ยังต้องเชื่อมโยงกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อีกเคสหนึ่งนะคะจะเป็นเคสที่แบบ คนใดคนหนึ่งในที่นี้นะคะมีประสบการณ์แย่ๆในอดีตนะคะ10ดาบคือแบบ มีความรู้สึกที่ไม่ดีเลยอะกับอดีตที่เคยผ่านมานะคะแล้วพยายามที่จะมีรักครั้งใหม่ให้ได้ซึ่งก็คือความสัมพันธ์นี้อะไรเงี้ยนะพยายามที่จะมีรักครั้งใหม่ให้ได้เลยอยากจะมีความรักที่จริงจังแต่ฉันเนี่ยแผลเวอะหวะเต็มไปหมดเลยนะคะก็เป็นไปได้นะคะโอเคนี่คือพลังงานหลักนะคะเดี๋ยวดูให้ก่อนว่าลัคนาราศีที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องมีอะไรบ้างนะคะมีชาวกรกฎ นะคะ มีชาวตุลนะคะมีชาวมังกร นะคะมีชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะมีชาวกุมนะคะแล้วก็ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะอันนี้คือที่โดดเด่นนะคะ ทีนี้ ดูก่อนซิว่าตรงนี้ตรงไหมคะ ถ้ามันตรงสัก 60% นะคะตั้งแต่ต้นจนถึงตรงนี้นะคะ ตรง 60% ขึ้นไปไปต่อได้เลยนะคะแต่ถ้ามันก้ำๆกึ่งๆครึ่งๆกลางๆนะคะอาจจะปิดคลิปไปก็ได้ไม่ใช่พลังงานของคุณนะหรือจะดูขำๆไปก็ได้เช่นกันนะคะทีนี้ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าแล้วเขาคิดยังไงกับคุณเขาคิดอะไรยังไงกับคุณบ้างนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์แป๊บเดียวนะคะเดี๋ยววันที่7พฤษภาคม2025จะมีการจุดเทียนบูชาพระราหู นะคะเนื่องจากวันที่5พฤษภาคมเนี่ยดาวราหูจะย้ายนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเดือนพฤษภาคมคือดาวย้ายหลายดวงแล้วเด่นๆแล้วกระทบกับพวกเราอย่างแรงมากไม่ว่าจะในทางดีหรือไม่ดีนะเลเวลหนักเบาแล้วแต่บุคคลนะคะ อาจารย์เข็มก็เลยบอกว่าวันที่7บูชา พระราหูดีกว่าเอาที่เด่นที่สุดบูชาราหูจะแรงหน่อยนะคะ7พฤษภาคม2025ก็เลยโอเคทำเทียนบูชาพระราหูกันเพื่อสะเดาะเคราะห์ดีกว่านะคะสะเดาะเคราะห์ขอโชคขอทรัพย์จากท่านกันไปเลยละกันไหนๆท่านก็จะย้ายราศีแล้วนะคะเป็นเทียนพุทธคุณสายขาว 100% นะคะอาจารย์เข็มแกจะทำยันคาถาเป็นไส้ในใช่ไหมปั้นขึ้นรูปแล้วก็จุดให้พวกเรานะคะสั่งจองล่วงหน้าเท่านั้นเลยเพราะว่าต้องทำเป็นแท่งเป็นแท่งเป็นแท่งนะคะ สั่งจองล่วงหน้านะคะพลังงานผลลัพธ์เนี่ยขึ้นอยู่กับบุคคลเพราะว่าอิงกับบุญกับกรรมของเรา นะคะเป็นการเสริมเป็นการหนุนเพราะว่าเป็นสายขาวไงทุกคนนะคะไม่ดำไม่เทาไม่มีของไม่ดีเข้าตัวอะไรเงี้ยไม่มีแน่นอนนะคะก็เลยจะอิงกับบุญกรรมของเรานะคะก็มองว่าเป็นลักษณะของพลังงานของเทวดา องค์เทพองค์พรหมองค์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่มาหนุนมาเสริมเราหรือเป็นบุญของเราที่จะมาเสริมเรานะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจก็ติดต่อหลังไมค์นะคะช่องทางการติดต่อก็ใต้คลิปนี้เลยสำหรับบ้านแดงนะคะบ้านแดงก็กดเข้าไปที่อ่านเพิ่มเติมนะคะจะมีรายละเอียดตรงนั้นนะคะสนใจอะไรไงก็สอบถามได้สำหรับบ้านดำตอตอก็ทักหลังไมค์ได้เลยนะคะ เรามาเข้าเรื่องกันต่อนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณ เอาจริงๆออมมีความรู้สึกว่าตัวเขาเองยังไม่ค่อยไว้ใจนะ อาจจะยังไม่ไว้ใจความสัมพันธ์หรือยังไม่ไว้ใจคุณก็ได้ แต่ถามว่า เขาคิดจะไปต่อไหมก็ใช่ แต่ว่าเขาอาจจะยังจับไว้ในลักษณะของการแบบเฮ้ยก็คุยกันได้ ก็ทักทายกันได้ นะคะ สวัสดี say hi say hello กันได้นะคะ หรือว่าเราก็ทำงานด้วยกันได้เรียนด้วยกันได้คือร่วมงานร่วมเรียนทักทาย say hello ได้นะคะ เรามาคบกันแบบ เขาเรียกว่าค่อนข้างจริงจังนะ แต่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้แบบลงลึกอะไรมากนักนะคะ ในบางเคสข้องเกี่ยวเรื่องผลประโยชน์ด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ย สาเหตุที่เขาเป็นอย่างเงี้ยก็เพราะว่า ออกแนวเขาค่อนข้าง มีประสบการณ์ที่ไม่ดีในอดีตมา ดูยังไม่ค่อยไว้ใจนะคะ แล้วยิ่งถ้าคุณกับเขาเนี่ยเคยพักเบรกกันไปนะคะ เคยพักเบรกเอาชนะมีทิฐิมานะต่อกันไปเนี่ย เอาเป็นว่าจริงๆเขาก็ยังอยากมีคุณนะ คะ ก็มีความหวังว่าจะยังได้มีอนาคตต่อไปกับคุณนะคะ ยิ่งถ้าความสัมพันธ์เนี้ยข้องเกี่ยวเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์แล้วเราก็เอาว่าเขาไม่ปล่อยหรอก เพราะว่าความมั่นคงเป็นที่หนึ่ง นะคะ แล้วเขาก็คิดว่าคุณเป็น safe zone ด้วยอะอารมณ์มันเหมือนกับเอ้ยพวกเราก็ดูแลกันดูแลกันไปกันมาเนาะเป็น safe zone ฉันก็ยังอยากให้เธออะอยู่ในอนาคตฉันนะ นะคะฉันก็ไม่ได้อยากปล่อยเธอไปไหนไม่อยากเสียเธอหรอกเธอก็เป็นสิ่งมีค่าในชีวิตฉันนี่แหละแต่ว่าฉันยังไม่ไว้ใจอะฉันยังไม่ไว้ใจเพราะอะไรเพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนขี้ใจร้อนขี้รำคาญขี้ระแวงหรือขี้หึงขี้หวงก็ได้ที่ทำให้เขาอาจจะยังไม่ค่อยไว้ใจ นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดคุณกับเขาไม่ได้พักเบรกกันสมมติไม่ได้พักเบรกกันไปไหนนะคะแต่เขาอาจจะดูแบบ ดูยังไม่ได้พร้อมอะเรื่องความรักเพราะว่า คือสี่ดาบมันเป็นไพ่ของคนที่ยังอยากพักอยู่อะนะคะยังอยากพักอาจจะมีปัญหาสุขภาพหรือว่ายังต้องการที่จะพักรบพักรักนะคะฉันเพิ่งเลิกกับใครบางคนมาหรือฉัน ยังไม่พร้อมที่จะ รักใครขนาดนั้นก็ได้นะคะแต่กับคุณน่ะเฮ้ย มันดันเป็น safe zone มันดันเป็นความอบอุ่นเนาะ นะคะหรือพวกเราเนี่ย <coughs> ขอโทษนะหรือคุณกับเขาเข้ามา <coughs> มีอนาคตร่วมกันบางอย่างมาเยียวยาเขาก็ได้ไง มาเยียวยาความรู้สึกมาเข้ามาทำให้เขารู้สึกว่ามันมีอนาคตได้อะความสัมพันธ์เนี้ย นะคะแต่ว่า เอาไม่แน่ใจไงว่า ความที่เขาเนี่ยเป็นคนขี้หึงขี้หวงนะคะความที่แบบความสัมพันธ์เนี้ยมันยังมีอะไรบางอย่างที่เขายังแอบรู้สึก toxic อยู่อะนะคะเช่นอะไรได้บ้างเช่นสถานการณ์คนรักเก่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะภาระหนี้สินฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรืออะไรบางอย่างอะ ที่ทำให้เขาเองแบบ ยังไม่กล้านะคะยังไม่กล้าที่จะ เขาเรียกว่าเต็มตัวกับความสัมพันธ์นี้มากนักอะเพราะฉะนั้นไอ้ความระแวงไอ้ความไม่กล้านะคะมันอาจจะทำให้เขาดูอารมณ์ไม่คงที่อะนึกออกใช่ไหม ขี้หึงก็แสดงออกปะฉะดะไปเลยหรือว่าดูหงุดหงิดรำคาญใจก็จะแสดงออก นะคะอารมณ์เลยไม่คงที่เพราะว่าเขาเหมือนประสบการณ์เยอะสะบักสะบอมมีกำแพงรวมไปถึงระแวงไม่ไว้ใจอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้พลังงานออกแนวแบบ เอาว่าเขาคิดที่จะไม่ปล่อยคุณไปเนี่ยแหละเอาจริงๆคือไม่ได้ปล่อยก็ไปกันต่อเนี่ยแหละนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือความสัมพันธ์เนี่ยแหละ เพียงแต่แบบ เขาจะยังไม่ค่อยกล้าค่ะยังไม่ค่อยกล้าแบบ ที่จะทำความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนจริงจังมากมายนัก ต้องบอกคำนี้นะคะแต่ว่าโอ้เขาก็คิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมาเยียวยากันมันเป็น safe zone อยากให้มีอนาคตเนี่ยแหละนะคะคิดว่าคุณก็เป็นสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตเขาอะอะไรแบบเนี้ยนะคะ <clears throat> ทีนี้ออมมีความรู้สึกว่า เขาคิดที่จะ ไม่ได้อยากเสียคุณไป แต่มันก็มีพลังงานในเชิงแบบไปกันแบบ จับกันไว้แบบ ไม่แน่นหนามากจับกันไว้หลวมๆนะคะแต่ว่าก็ไปกันต่อแบบจริงจังกันเบอร์นึงแหละแต่ว่ายังไม่ได้แบบ สุดอะไรมากมายขนาดนั้นออมขอดูความคิดเขาแล้วกันว่าเพราะอะไรนะคะทำไมเขาถึงคิดว่า ไม่ปล่อยคุณไปแต่ก็ไม่ได้ให้แบบ ไม่ได้ให้อะไรที่จะดูจริงจังมากมายอะไรเงี้ยนะคะทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นนะคะ มีไพ่พฤษภนะคะ เขาแค่อยากดูไปนานๆให้มันแน่ใจก่อนแค่นั้นเองเขาอยากให้เวลาเป็นตัวตอบอะ ในบางเคสพวกคุณเป็นรักทางไกลไง พอมันอยู่ไกลกันมันคลิกใช่ถูกใจก็จริงแต่เราจะมาจริงจังกันยังไงดีอะ มันก็เลยต้องรอดูก่อนว่าไอ้ระยะทางที่เราไกลกันเราจะทำอะไรได้บ้างฉันก็รอดูอยู่นะ ว่าเราจะจริงจังกันได้แบบไหนบ้างก็คิดหาวิธีคิดอะไรไปอะไรอย่างเงี้ย นะคะในบางเคสเนี่ยพวกคุณน่ะ อาจจะดีลกันเป็นตัวเลือกหรือเปล่า นะคะพอดีลกันเป็นตัวเลือก ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีตัวเลือกอ่ะเขาก็เลยอยากจะรอดูให้มันมั่นใจก่อนว่าคุณใช่จริงๆไหม จะจริงจังจะมั่นคงกับคุณได้จริงๆไหมหรือว่ากับความสัมพันธ์เนี้ยจะทำให้มันแบบ ถูกต้องได้จริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันมีภาวะการรอดูเฉยๆค่ะ รอดูให้แน่ใจก่อนนะคะว่าจะถูกต้องได้ไหมจริงจังมั่นคงได้เบอร์ไหน นะคะแล้วแบบ สามารถที่จะทำอะไรได้บ้างกับระยะทางที่ไกลกันหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เนาะถ้าถามว่า ทำไมเขาถึงดูแบบไม่เหมือนไม่ได้อยากเสียคุณไปไม่ได้อยากจะปล่อยคุณไปแต่ทำไม ให้แค่เด็กเหรียญกับหนึ่งไม้เท้าทำไมให้แบบ ในเชิงก็ยึดจับกันไว้แบบไม่ต้องแน่นหนามากนะคือเขาแค่ขอดูก่อนขอใช้เวลาในการดูความสัมพันธ์นี้ก่อนนะคะประมาณนี้นะเรามาดูข้อความนะคะเขาบอกว่าเขาชอบเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นผจญภัย แสดงว่า บางทีตัวคุณเองอ่ะอาจจะมีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่ทำให้เขาน่าสนใจในเชิงแบบเฮ้ยมันดูคาดเดาได้ยากหรือเปล่าเดี๋ยวขอใบหนึ่งก่อนนะ ก็เป็นไปได้นะว่าพอความสัมพันธ์คาดเดาได้ยากซึ่งจริงๆเขาก็ชอบไงจริงๆเขาก็ชอบนะคะหรือว่าแบบ มีการมองหาความสัมพันธ์หรือว่ามองหา แง่อะไรต่างๆในความสัมพันธ์ที่มันดูลึกลับ น่าตื่นเต้นน่าผจญภัย นะคะ มันก็เลยต้องดูนานๆเพราะอะไรเพราะว่ามันยังไม่มีความชัดเจนใช้คำนี้แล้วกันนะคะ คือแม้ว่าเขาอาจจะชอบอะไรที่มันไม่ชัดเจนน่าตื่นเต้นน่าผจญภัยลึกลับน่าค้นหาหรือชอบคนลักษณะนั้นก็ได้ ซึ่งมันก็เลยต้องดูกันไปก่อนมันก็เลยต้อง take time ในการที่จะดูกันไปก่อน นะคะซึ่งการที่จะ ขยับความสัมพันธ์อ่ะการที่จะ up level ความสัมพันธ์เนี่ยเขาบอกเขาต้องใช้ความกล้าหาญมากๆเลยอ่ะ นะคะความกล้าหาญที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันได้เลื่อนขั้นเพราะอะไรอย่างที่บอกไง เขามีประสบการณ์ที่ไม่ดีในอดีตมาหรือเปล่า นะคะหรือเขาจริงๆยังอยู่ในช่วงเวลาอยากพัก นะคะหรือความสัมพันธ์เนี้ยมันอยู่ในระหว่างการพักกัน นะคะ แล้วเป็นไปได้ไหมว่าเขายังไม่ไว้ใจ อะไรบางอย่างหรือหลายๆอย่าง นะคะความที่เขามีนิสัยขี้หึงขี้หวงก็อาจจะเป็นเชื้อเป็นชนวนที่ทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ยมันจะไหวไหมถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนลักษณะแบบเนี้ยแล้วจะมา ออกเป็นแฟนกันจริงๆก็ได้ไงบางทีเขาอาจจะต้องการทิ้งเวลาเพื่อที่จะให้ตัวเองอะ ได้ balance ตัวเองก่อนก็ได้เนาะลืมอดีตที่เจ็บปวดหรือว่า balance ตัวเองก่อนก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย ต้องใช้ความกล้าหาญเนาะในการที่เราจะขยับสถานะกันไปนะคะบางทีมันเป็นภาวะการคบซ้อนมันเป็นภาวะ ความสัมพันธ์ที่แบบต้องใช้เวลาหรือรักทางไกลนะคะก็เลยทำให้เขารู้สึกว่ามันต้องอาศัยความกล้าจริงๆอะไรเงี้ยนะคะ แล้วความกล้าของเขามันอาจจะเชื่อมโยงกับการที่เขาบอกว่าเขาต้องการคุณตลอดเวลาบางทีเขาอาจจะ รู้สึก แปลกๆนิดนึงก็ได้นะว่าทำไมเขาถึงต้องการคุณตลอดเวลาแบบนี้ทั้งๆที่ตัวเขาเองอะ มีภาวะไม่ไว้ใจใครง่ายๆนะคะไม่ได้ไว้ใจใครง่ายๆหรือว่าแบบยังไม่ได้พร้อมที่จะรักใครขนาดนั้นอยู่ในช่วงพักอะไรเงี้ย แต่คุณดันเข้ามาทำให้เขาแบบเหมือนกับต้องการคุณมากอะนะคะเขาก็เลยแอบหวังว่าความฝันความหวังของเขาน่าจะเป็นจริงได้เนาะหวังว่าอะไรอะหวังว่า คุณจะไม่เป็นเหมือนอดีตที่ผ่านมาที่เขาเคยเจอหรือคุณจะไม่กลับไปทำนิสัยแบบอดีตที่พวกคุณเคยจบกันไปก็ได้นะมันมี2ประการก็คือเขาหวังเป็นอย่างยิ่งมากว่านะคะความหวังความฝันของเขาเนี่ย ที่คุณจะไม่ทำเหมือนที่เขาเคยเจอในอดีตที่ไม่ดีอ่ะนะคุณจะไม่ทำแบบนั้นนะคะ หรือกับคุณเองเนี่ยแหละงงไหมเนี่ยกับคุณเองนี่แหละที่เคยมีอดีตที่ไม่ดีระหว่างกันแล้วเขาหวังว่าคุณจะไม่ทำมันอีกก็ได้ไง เขาเลยยังไม่อยากรีบก็ได้ไงนะคะ เขาก็เลยบอกว่ามีความหวังความฝันนะว่า คุณจะไม่เป็นเหมือนคนในอดีตของเขาหรือไม่ทำผิดซ้ำรอยเดิมอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเขาเจ้าชู้นะคุณไหวไหมอ่ะเขาก็อาจจะอยากบอกคุณตรงๆก็ได้เนาะว่าจริงๆเขาก็เป็นคนเจ้าชู้คนนึงในเคสที่เขามีตัวเลือกอย่างที่บอกอะนะคะบางทีเขามีตัวเลือกมีทางเลือกเขาก็เลยมองว่าเขาก็อาจจะเป็นคนที่แบบ รักเผื่อเลือกหรือว่าเขาก็อาจจะเป็นคนที่แบบ มีช้อยเข้ามาเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะไหวไหมถ้ากรณีเขามีช้อยนี้ก็ได้นะคะ แล้วคำตอบคือไม่เนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ไม่อยากให้มันเป็นรักซ้อนอะ นี่คือสาเหตุที่ทำให้เขา ต้องดูไปนานๆหรือเปล่านะคะไม่ว่าจะเป็นการกลัวว่า จะเป็นฝั่งคุณจะคบซ้อนหรือกลัวว่าฝั่งตัวเขาเองจะคบซ้อนก็ได้มันก็เลยทำให้ต้องไปกันช้าๆหรือดูกันไปนานๆนะคะเนี่ยแล้วก็หึงนะหวงนะรู้หน่อยสิแสดงว่าจริงๆเขาเป็นคนขี้หึงขี้หวงเขาไม่สามารถอยู่ในความสัมพันธ์ในเชิงคบซ้อนหรือรักซ้อนได้ นะคะหรือถ้าเกิดว่าคุณเคยทำให้เขาหึง เขาก็ไม่อยากจะกลับไปหึงหวงคุณแบบตอนนั้นอีกก็ได้ไงที่เคยเจอกันมานะคะหรือคนเก่าๆในชีวิตเขาเคยทำให้เขาหึงหวงมากๆแล้วเขาก็ระแวงว่าคุณน่ะจะทำแบบคนเก่าๆของเขาก็ได้นะคะ เขาก็เลยอยากจะส่งสัญญาณว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนขี้หึงขี้หวงมากๆเลยอ่ะคุณจะ handle ได้ไหมขี้หึงขี้หวงไม่พออ่ะเขาก็แอบจะมีความเจ้าชู้อยู่ในตัวเองด้วยนะคะแต่ใต้สำรับบอกว่าแต่คุณก็เป็นความสุขและเป็นแสงสว่างในชีวิตของเขาจริงๆอมถึงบอกว่าเขาจะมีภาวะเก้ๆกังๆนิดนึงอ่ะคือจะไปให้สุดกับคุณเลยก็แบบยังไม่กล้าขนาดนั้นจะปล่อยคุณไปเลยก็ยังไม่กล้าเพราะว่าตัวคุณดันเข้ามาเป็นพลังงานดีๆเข้ามาเยียวยาหรือดันมาเป็นความสุข นะคะมาเป็นแสงสว่างให้กับชีวิตเขาซะงั้นนะคะจากไพ่เลยมองว่าอาจจะต้องให้เวลาเขาหน่อยเนาะ ให้เวลาคนคนนี้ในการที่เขาจะมีความกล้าหาญในการที่จะรักอีกครั้งหนึ่งอะนะคะเพราะความรู้สึกที่มีให้คุณเอาว่ามันเยอะแล้วแหละ นะคะแล้วเขาก็แอบมีความหวังด้วยซ้ำไปว่า เขาต้องทำให้สำเร็จให้ได้นะความรักครั้งนี้แต่มันยังติดที่หนึ่งเขาต้องปลดล็อกตัวเองต้องเคลียร์อดีต เคลียร์ความรู้สึกของตัวเอง หรือว่า คุณอาจจะต้องทำให้เขาไว้ใจเขาไว้ใจได้มากกว่านี้ก็ได้ไงนะคะคุณอาจจะต้องทำให้เขาไว้ใจได้มากกว่านี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคแล้วถ้ามันเป็นรักซ้อนก็จำเป็นต้องเคลียร์ก่อนแน่นอนนะคะไม่ว่าฝั่งคุณฝั่งเขาอะไม่อย่างนั้นเขาน่าจะไม่โอเคเท่าไหร่กรณีรักซ้อนเต็มๆอะนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดก็หวังว่า นะคะชาวธาตุดินจะสมหวังในความรักใครสนใจจุดเทียนพระราหูนะคะ7 พฤษภาคม 2025 จะจุดแล้วทักหลังไมค์ได้เลยนะคะขอให้คุณสมหวังและมีความสุขกับความรักวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย